เรื่องน่าคิดนะครับเกี่ยวกับรัชกาลที่ 4 กับการคำนวณสุริยุปราคาที่ว่ากอการเข้าใจหลักการคำนวณสุริยุปราคาคาดว่าจะเกิดขึ้นเมื่อไหร่ที่ไหนนั้นผู้คำนวณได้จะต้องมีความรู้ทางคณิตศาสตร์แคลคูลัสและก็กราฟเอ็กซ์โพเนนเชียลเป็นอย่างดีรวมทั้งมีความรู้ทางดาราศาสตร์หรือการเข้าใจวงโคจรความเร็วของการโคจรทั้งโลกพระอาทิตย์และก็พระจันทร์โดยคาดการณ์ว่าจะมาอยู่ในระนาบเดียวกันเมื่อใดและเงาจะตกที่ใดในผิวเปลือกโลกความเข้าใจทั้งหมดนี้นะครับแม้คนปัจจุบันก็ยังยากที่จะคำนวณได้ด้วยมือหรือว่าเครื่องคิดเลขธรรมดาในประเทศไทยปัจจุบันยังหาคนที่คิดคำนวณได้โดยไม่ใช้โปรแกรมคอมพิวเตอร์ยังไม่มีเลยถึงมีคนที่มีรู้หลักการนี้ก็คงต้องศึกษาหรือว่าใช้เวลารื้อฟื้นวิชาคำนวณกันนานพอสมควรทุกวันนี้เราทราบสุริยุปราคาได้โดยใช้โปรแกรมคำนวณด้วยคอมพิวเตอร์ซึ่งโปรแกรมนี้มาจากต่างประเทศนะครับ เคยมีคนวิเคราะห์เอาไว้หลายคนแล้วว่าจะเป็นไปได้หรือที่พระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 4 นะครับจะสามารถคำนวณสุริยุปราคาที่ว่ากอได้แล้วท่านทำได้อย่างไรมีข้อสรุปจากนักวิทยาศาสตร์ว่าไม่น่าจะเป็นไปได้แม้ท่านมีความรู้ด้านคณิตศาสตร์ดีจริงเพราะท่านเรียนเรื่องโหราศาสตร์แล้วก็คิดคำนวณเรื่องโหราศาสตร์ได้เป็นอย่างดีแต่ก็ไม่ใช่เรื่องแคลคูลัสและก็ฟังก์ชัน exponential อุปกรณ์การส่องดูดาวของท่านก็ไม่ได้ละเอียดแม่นยำพอที่จะวัดมุมวัดระยะของวงโคจรดาวได้อย่างเที่ยงตรงนักแล้วท่านก็ระบุได้อย่างไรว่าจะเกิดสุริยุปราคาที่ว่ากอในเวลานั้น พระองค์นั้นมีความสนใจเรื่องวิทยาศาสตร์สมัยใหม่พอๆกับความเชื่อและก็สนใจในเรื่องไสยศาสตร์เหนือธรรมชาติทรงสนพระทัยเรียนรู้เรื่องโหราศาสตร์ฤกษ์ยามและก็พิธีกรรมทางไสยศาสตร์ด้วยในขณะเดียวกันก็ส่งพระโอรสไปเรียนเรื่องวิทยาศาสตร์สมัยใหม่กับฝรั่งและพระองค์ก็จะเรียกพระโอรสแต่ละพระองค์มาสอบถามว่าเรียนเรื่องอะไรมาแล้วจดจำเรียนรู้ต่อจากพระโอรสอีกที ว่ากันว่านะครับในตอนนั้นมีโอรสองค์หนึ่งที่ชื่อว่าพระองค์เจ้าทองกองก้อนใหญ่ส่งให้ไปเรียนภาษาฝรั่งเศสและก็วิทยาการกับบาทหลวงปริกวีที่โบสถ์คริสเตียนเมื่อพระองค์เจ้าทองกองก้อนใหญ่นะครับเรียนกลับมาพระองค์ก็เรียกมาตรัสถามว่าเรียนอะไรไปบ้างครูสอนว่าอย่างไรพระโอรสนะครับก็เล่าเรื่องภูมิศาสตร์ดาราศาสตร์ให้ฟังซึ่งพระองค์ก็เรียนรู้วิทยาการจากวิธีนี้ด้วยต่อมาพระองค์เจ้าทองกองก้อนใหญ่ก็ทูลว่าครูบอกว่าจะเกิดสุริยุปราคาขึ้นโดยมีเส้นทางพาดผ่านในดินแดนสยามทำให้พระองค์สนพระทัยในเรื่องนี้เป็นอย่างมากแล้วก็เอาความรู้เรื่องโหราศาสตร์มาผสมผสานกับเรื่องดาราศาสตร์ทำให้ทรงเข้าใจหลักการกำเนิดสุริยุปราคา มีภาพถ่ายเป็นหลักฐานว่าพระองค์ทรงคิดคำนวณด้วยคณิตศาสตร์บนกระดาน แสดงให้เห็นสูตรการคำนวณที่พระองค์คิดไว้ด้วย แต่ว่าผู้เชี่ยวชาญตรวจสอบแล้วไม่ใช่การคำนวณตรีโกณมิติตามหลักดาราศาสตร์ แต่เป็นการคำนวณลัคนาแบบโหราศาสตร์ต่างหาก ซึ่งพระองค์นำความรู้นี้มาบูรณาการกับเรื่องดาราศาสตร์ให้ดูน่าเชื่อถือ พระองค์ยังได้ให้พระองค์เจ้าทองกองก้อนใหญ่นำแผนที่ที่พระองค์มีไปให้บาทหลวงปาเรกวีดู ว่าเส้นทางสุริยคราสนะครับจะพาดผ่านนั้นอยู่ที่ใด บาทหลวงปาเรกวีนะครับก็วาดเส้นดินสอให้ดู เมื่อกลับมาถวายร.4ก็สามารถระบุได้ว่า จุดที่จะเห็นสุริยุปราคาเต็มดวงจริงๆอยู่ที่ตำบลว่ากอ ก็ทรงบอกข้าราชบริพารหลายคนแต่ก็ไม่มีใครเข้าใจ จึงมีการนัดกันเดินทางไปพิสูจน์เรื่องนี้ที่ตำบลว่ากอ โดยได้เชิญทูตานุทูตหลายคน ร่วมเดินทางไปว่ากอด้วยกัน เพื่อพิสูจน์เรื่องนี้ แต่ว่าบาทหลวงปาเรกวีไม่ได้ไป และก็ไม่ได้บอกใครว่าแผนที่เส้นทางสุริยคราสนั้นมาจากใคร และในที่สุดนะครับ การเดินทางไปพิสูจน์สุริยุปราคาที่ว่ากอ ก็พบว่าเกิดสุริยุปราคาเต็มดวงจริงๆ เวลาคลาดเคลื่อนก็มีบ้างนิดหน่อย เป็นธรรมดาของเครื่องมือวัดในสมัยนั้น ทุกคนทั้งคนไทยและก็ชาวต่างชาติ ต่างชื่นชมยินดีที่รัชกาลที่ 4 สามารถทำนายการเกิดสุริยุปราคาได้อย่างแม่นยำ มีการทำบันทึกนะครับข้อหลักฐานหลายอย่างขึ้นมาภายหลังด้วย แต่ว่าไม่มีใครไปตามพิสูจน์เท้าความให้ลึกลงไปนะครับว่าพระองค์คิดคำนวณอย่างไร หรือว่ารู้ได้อย่างไร หลังจากกลับจากว่ากอไม่นานพระองค์ก็ประชวรและสวรรคต อุปกรณ์ดูดาวของพระองค์กลายเป็นจุดกำเนิดของวิทยาศาสตร์ไทย และพระองค์ก็ได้กลายมาเป็นบิดาของวงการวิทยาศาสตร์ไทยนั่นเองนะครับ